จอนนี่มือกราบนะครับ สร้างภาพทำคอนเทนต์ อันนี้คนในพื้นที่พูดมาเองนะครับ หลายคนอาจจะคาใจไอ้คลิปเสียงที่ไอ้ฮุนเซน มันออกมาแฉนะครับ เสียงที่มีการเจรจากัน ผมอยากจะบอกว่าทั่วโลกเขา ประนามนะครับ พอประนามแล้วคือ คุณนะไม่ใช่สุภาพบุรุษ การเมืองระหว่างประเทศนะครับ เป็นวิธีการทูตแบบ หยาบช้ามาก ตลบหลังแบบนี้ ทั่วโลกเขาไม่ได้ยอมรับนะครับ มันเป็นกติกาสากลนะครับ คุณไม่ควรเอาความลับของ คนอื่นมาเปิดเผยนะครับ แล้วทีนี้ผลที่ตามมาคืออะไร การเอามาประเด็นนี้มาโจมตีนายกมันตกไปครับ เรื่องนี้คือนายก อุ๊งอิ๊งนี่เป็นผู้ บริสุทธิ์นะครับ หลายคนที่คาใจอยากจะ เอาประเด็นนี้มาเล่นนะ ดูเหตุการณ์ให้ดีนะครับ สาเหตุที่เขาเงียบไป วิเคราะห์ให้มันละเอียด แล้วคุณจะรู้ ถ้าคุณมองเป็นกลางแล้วมีเหตุผล คุณจะรู้ว่า เขาเล่นอะไรกันอยู่ เราก็ดูเฉยๆครับ ไม่ต้องไปตีโพยตีพาย คนที่ตีโพยตีพายแบบจอนนี่มือกราบนะคือคนที่เสียผลประโยชน์ครับ เพราะไปถือห้างข้างอีกข้างหนึ่ง อันนี้มันชัดเจนว่า มีโอกาสผิดวินัยราชการร้ายแรงนะครับ หลายคนที่เป็น เอฟ ซี ก็พยายามคิดหน่อยนะ ผมไม่เข้าใจแล้วว่าคุณจะคิดยังไง คุณใช้ความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้ นะครับ แม่ ชีวิต คนเรามันก็ต้องทำมาหากินนะครับ ก็ต้องทำตามหน้าที่ โดยเฉพาะ คนที่ไม่มีเงินด้ำเงินเดือน ก็ต้อง ปากกัดตีนถีบนะครับ ใคร hardcore สายการเมืองนะไปอินมันมากก็ไม่ดีนะครับ อันนี้ผมพูดถึงในฐานะผมเป็นข้าราชการนะครับ ใครถูกต้องไม่ถูกต้อง ผมติดตามข่าวสารนี่ผมก็พอจะมองออกนะครับ ว่าใครอยู่ข้างใคร การทำตัวเป็นกลางก็คือการบอกว่าคนนี้ผิด การบอกว่าคนนี้ผิดนี่มันไม่ใช่ว่าผมไปเข้าข้างอีกฝ่ายนะ คนนั้นทำไม่ถูกผมก็พร้อมที่จะ พูดได้นะครับ แต่ถามว่าทำไมไม่พูด เพราะพูดแล้ว ใครมันมาใส่ตัวนะครับ หลักประชาธิปไตยนี่ต้องส่งเสริมข้าราชการต้องส่งเสริม แล้วเขาเป็นนายกอยู่จะให้ผมไปวิจารณ์ได้ยังไงครับ การวิจารณ์ก็ต้องไปในเชิงบวก คุณจะหาว่าผมอวยอีก ผมไม่เคย อวยนะครับ คำว่าอวยนี่ไม่เคยอยู่ในหัวของผมนะครับ แล้วคนที่จะพูดได้น่าเชื่อถือก็คือคนที่วางตัวเป็นกลางที่สุดทางการเมือง หลายคนก็เอามันก็ไปตามนักข่าวหรืออะไรก็ไม่รู้ อ้างชื่อคนนั้นคนนี้ แม่เห็นเขาดังหน่อยแล้วคุณก็เชื่อเขาใช่ไหม อย่าไปเชื่อนะครับ ผมสรุปง่ายๆ มีเงินถึงมีม็อบครับ อย่าไปเชื่อ อย่าไปหลงกลง่ายๆ เดี๋ยวไปอด เดี๋ยวไปอดตุยอยู่ในกลางม็อบจะทำยังไง ก็ให้วันละห้าร้อยหรือวันละเท่าไหร่ผมไม่รู้แหละ ผมไม่เคยไปหรอกครับ และที่สำคัญ การซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยผมไม่เคยรับเงินสักบาทนะครับ ผมถึงได้กล้าพูดนะครับ ผลประโยชน์ทางการเมืองนี่ผมไม่เคยแตะนะครับ ผมถึงกล้าพูดนะครับ ผมนี่สีขาวครับเรื่องการเมืองครับ ไม่มีใครสามารถมาเอาผิดผมได้หรอกครับ เรื่องวางตัวเป็นกลางไม่เป็นกลางนี่ จอนนี่มือกราบนะครับ สร้างภาพทำคอนเทนต์ อันนี้คนในพื้นที่พูดมาเองนะครับ แม่ โดยเฉพาะคลิปไปจับขี้ยานะครับ โอ้ ยาเสพติดก็จับยังไงก็ไม่หมดครับ ผมก็เลยสงสัยแล้วว่าทำไมเคสใหญ่ๆ จอนนี่มือกราบไม่ค่อยได้ไปทำนะช่วงนี้ แม่ถ้าย้อนหลังไปสักสิบกว่าปีก่อนนะ อย่างโซเชียลยังไม่ไม่บูมเท่าไหร่นะครับ ผมก็เห็นแล้วว่าออกข่าวดังนะ ผมก็ชอบนะ ก็ปรากฏว่าพอมาทำคอนเทนต์แล้วก็ทำคอนเทนต์นะ เวลาทำคอนเทนต์ถ้าไม่ทำให้มันถึงพริกถึงขิง คอนเทนต์ฟีดมันจะไม่วิ่ง เอ ไอ เขาจะไม่ตอบสนองในเบื้องต้นนะครับ แล้วนี้พอมีคนชอบก็ นึกออกไหมครับ ฟีดวิ่งแล้วก็ทำให้ผู้ติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้น ผู้ติดตามก็ชอบแล้วครับ ประเภทตำรวจนายดาบรากหญ้านะครับ เกิดมาจากความจนแล้วก็มาร่ำรวยเอาที่หลังว่างั้น แม่คนในพื้นที่เขาก็เอื้อมละอาอยู่นะ การไปทำคอนเทนต์แต่ละครั้งนะครับ ก็สงสัยว่าทำไมจะต้องเปิดเผยขนาดนั้นเวลาไปจับ มันเป็นการอนาจารผู้ต้องหานะ ที่จริงแล้วมันน่าจะมีความผิดอะไรสักอย่างนะ มันต้องจับให้ได้ก่อนค่อยมาแถลงถ้าเป็นนักโทษคนสำคัญข่าวใหญ่ แต่ถ้าไปจับแล้ว พ่อแม่เขาร้องไห้อะไรอย่างนี้ ผมว่ามันเป็นการอนาจารนะ อนาจารครอบครัวแล้วก็ญาติเขาด้วย ก็ผมคิดว่า ญาติพี่น้องโดยเฉพาะพ่อแม่เขาคงจะเกลียดชังพอสมควรนะ ไอคอนเทนต์แบบนี้ มีคนรักก็มีคนชังแล้วครับ ผมก็พูดได้ประมาณนี้ ถ้าจะพูดเยอะมันก็มีรายละเอียดอยู่นะครับ จอห์นนี่มือกราบ น่าจะโดนคดีหนักหลายคดีนะครับ โดยเฉพาะการวิจารณ์อย่างไม่เป็นกลางนะครับแม่ หลายคนบอกว่า จอห์นนี่มือกราบวิจารณ์ในฐานะประชาชนโอ้โห อันนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะคุณเป็นข้าราชการอยู่ วินัยมันต้อง เต็มที่ยี่สิบสี่ชั่วโมง ต่อวันนะครับ และทีนี้พอวิจารณ์ปั๊บโดยเฉพาะวิจารณ์นายกนี่ อาจจะเจอข้อหาหลายข้อหานะครับข้อหาแรกก็คือทำให้ราชการเสื่อมเสีย ฟังเอาไว้นะ เอฟ ซี ของจอห์นนี่มือกราบพวกงี่เง่าไม่มีสมอง การทำให้ราชการเสื่อมเสียไม่ใช่มึงจะมาตัดสิน คนที่ตัดสินเขาก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบนะ ถ้าเขาตัดสินว่าเสื่อมเสียทำให้ราชการเสื่อมเสียทำให้ตัวเองเสื่อมเสียทำให้ราชการโดยรวมเสื่อมเสีย ข้อหาหนักติดหลายปีนะ ทีนี้พรบคอมพรบคอมมันมีหลายเลทถ้าเป็นการหมิ่น ประมาทนี่ อ่าว่าพูดถึงการหมิ่นประมาทก่อน ก็มี สามสี่เลท เลทแรกหมิ่นประมาท คนธรรมดานี่สามปีครับแต่ถ้าหมิ่นเบื้องสูงสิบห้าปีครับคุกสิบห้าปีก็บวกเข้าไปอีก ถามว่าทำไมต้องหมิ่นเบื้องสูงอ่ะ นายกนี่คือได้รับพระราชโองการ ในราชกิจจานุเบกษาแต่งตั้งนะครับ ถ้าคุณไปค้านนายก แสดงว่าคุณหมิ่นเบื้องสูงเพราะว่า ราชการ เออพระเจ้าอยู่หัวต้องเป็น ผู้ทรงลงนามเองโอ้โหข้อนี้ผิดเลยสิบห้าปีเต็มได้นะครับ และทีนี้ ในเรื่องของพรบคอมมันก็มีหลายเลทเหมือนกัน เลทสามปีเลทห้าปีเลทเลทสามปีนี่คือข้อมูลอันเป็นเท็จหลายคนบอกว่าจอห์นนี่พูดถูกต้อง แม่ในระบบราชการไทยนะครับ คุณต้องส่งเสริมหลักประชาธิปไตยภายใต้พระมหากษัตริย์อันเป็น ทรงเป็นประมุข ถ้าคุณกระด้างกระเดื่องแล้วคุณ นะคุณไม่ได้ฝ่ายค้านนะ คุณไม่ใช่รัฐบาลคุณไม่ใช่สส คุณมาพูดนอกอย่างนี้ โอ้โห ผมบอกเลยเหมือนยืน ยืนต้านลมนะครับก็เตรียมปลิวได้นะครับ บางคนบอกว่าจะเอาแรง เอฟ ซี เข้ามาเกี่ยวโอ้โหมันไม่เกี่ยวหรอกครับความเด่นความดังความดีที่คุณทำมาทั้งหมด มันกลายเป็นศูนย์ครับเวลาคุณทำผิดคดี <laughs> ฝ่ายค้านก็กดดันให้นายก งดส่งน้ำมัน ไปให้เขมรนะครับ แม่ น้ำมันของเขมรก็ใช้ ของประเทศไทยมากกว่าครึ่งนะครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับ ปรากฏว่า นายกไม่เอาด้วยนะ เพราะว่าน้ำมันก็เป็น สินค้าส่งออกระดับต้นๆของไทยนะ ยิ่งโดยเฉพาะ ส่งให้เขมรนะ แล้วทีนี้ฝ่ายค้านก็ใช่ว่าจะเป็นคนดีนะ ก็ทำทุกอย่างนะที่จะบีบนายก <laughs> อย่าไปคิดว่าใครเป็นคนดีเด็ดขาด คนที่สนับสนุนให้โจมตีเขมร ผมคนหนึ่งแหละครับ แต่มันก็ต้องใช้วิธีค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไม่ใช่คุณจะมองว่า เขาขายชาติอะไร ผมก็งงมาก เป็นความคิดของคนงี่เง่าโดยเฉพาะ เอฟ ซี ของจอห์นนี่มือกราบ มีแต่คนงี่เง่าทั้งนั้นนะ แล้วก็หลายๆคนที่ไม่ชอบวิเคราะห์ ก็จะโง่ให้เขาจูงจมูกไป กูไม่ชอบรัฐบาลกูก็ให้ฝ่ายค้านจูงจมูกไป งี่เง่า